สวัสดีจ้า ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เฮาก็มาต้มจืดโควิดเนาะ ก็มีเครื่องปรุง ก็มีอุปกรณ์เฮาเนาะ ก็มีหมูโควิด แล้วก็หอมผักชี เต้าหู้ แล้วก็มีผักกาดขาวเนาะ แล้วก็มีน้ำป๋า มีซอสหอยนางรม แล้วก็มีอันนี้รสดีจ้ะ นี่เฮาก็ต้มน้ำ น้ำก็เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็เอาหมูโควิดใส่ลงไป เอาหมูโควิดใส่ก่อน ใส่ต้มลงไปหื้อหมูสุกก่อนเนาะ ใส่โควิดลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้บึดนึ่งจ้ะ แล้วหื้อหมูสุกก่อน นี่เฮาก็จะมาดูหมูเนาะ หมูสุกแล้ว สุกแล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักกาดลงไป วันนี้ทำกับข้าวกับน้องนะ น้องอังคณา ใส่ผักกาดขาวลงไป กับแครอทเนาะ อยากหื้อมีสีสันหน่อยนึงก็ใส่แครอทลงไป แล้วก็คนหื้อผักสุก โควิดเฮาก็สุกแล้วเนาะ หมูโควิด ยุคนี้เป๋นยุคโควิดเนาะ ต้องทำหยังตี้มันเกี่ยวกับโควิด มันก็รอบึดนึ่งเด้อ รอหื้อมันสุก เดี๋ยวเฮาก็มาดูกั๋นว่ามันจะเป๋นแบบไหน ปิดฝาไว้ จ้า นี่ก็มาดูเนาะว่าสุกหรือยัง ได้แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป คน ใส่เต้าหู้ลงไปแล้วก็คน ก็รออีกบึดนึ่ง หื้อเต้าหู้มันสุก ปิดฝาไว้อีกกำนึ่งเนาะ นี่เฮาก็มาเปิดฝาดูเนาะ ว่าได้หรือยังเนาะ เอาชิมรสหน่อย คุณน้อง ชิมเลย ว่าได้รสก่อ พอดีเนาะ น่ากินเนาะ ฝีมือน้องสาวอังคณา พอดีแล้วกะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป คนนิดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเละ มันก็เป็นอันเสร็จจ้า ปิดแก๊สได้เลย ปิดฝา ปิดแก๊ส เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า โอ้ย หอม ลำสลบสไลเนาะ ต้มจืดอังคณา อันนี้กะหน้าตาของต้มจืดโควิดเนาะ มากินด้วยกันนะจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า